สวัสดีครับพี่น้อง เลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้วสิพาพี่น้องมาเอาปุ๋ย ปุ๋ยแบบเข่งเข่ง <laughs> อุ้ย ปุ๋ยขี้ไส้เดือนครับพี่น้อง ป่าลกพี่น้อง บ่ได้มา อันนี้โดน บ่ได้มาเฮ็ดทำความสะอาด จักเที่ยบื้ยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งนี่ จะเอาไปปลูกหอมแบ่งครับผมอืมปลูกหอมแบ่ง เดี๋ยวสวยเลยพี่น้อง ขี้ไส้เดือนล้วนเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ยอย่างดีเลยครับจะเอาไปเพาะใส่กระถางครับผม เดี๋ยวค่อยแยกครับพี่น้องทำทำนานดีๆ ค่อยแยกครับอืม แต่พี่น้อง ประมาณร้อยหนึ่งครับร้อยเม็ด ผัก อุ้ยบ่แม่นขี้ดินปุ๋ย อืม ผมแบ่ง เดี๋ยวจะ ใส่นี่ก่อนแล้วก็ ค่อยโละอันนี้ออก ใส่นี่ไปกันเลย อยากบอกอยู่ คุกคุกไปพี่น้องเลย เบิ่งดิน ที่แรกว่า สิบ่ปลูกพี่น้อง <laughs> โละถิ่มเลยผักสลัดข่อย เออ ปลูกซะให้มันเลี้ยวอืม ใส่แล้วไม่จิ้มข่อย โอ้ ปลูกโลดเนาะพี่น้องอืมจิ้ม ปลูกโลดให้มันเลี้ยวทีเดียว อืม เดี๋ยวมาค่อยเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิเป็นจั่งใด อืม คืนเดียวเท่านั้นล่ะ ถ้าผมปลูกนะ <laughs> โอ้ย งามเด้อ บ่แม่นยาขึ้นพืชซะล่ะ โอเค โอ้เสร็จแล้วพี่น้องอ้าย เบิ่ง อืม อันนี้จักมาจั่งใดดูนี่เออ อืมผัก กำลังงามมันกำลังงามล่ะกำลังสิเบิดนี่ เดี๋ยวก็ได้เม็ดได้สิหว่านอีก จักหน่อยหนึ่งแก่แล้ว เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเลิกงานมากัน นี่ล่ะ โอเคครับผมพ้อกันมื้ออื่นงอกแท้แน่นอนอีป่ายซื่อเหมือนเดิมครับ